พี่อยู่ในช่องแอร์หรือเปล่า
พี่อยู่นี่ฮัลโหลบันเน่
ไม่เห็น เดี๋ยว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 จะเล่นสองคนเหรอ
สองคนเออ กดอะไรกด ready กด ready พี่บอกให้กด ready
จริงจังเกมมิ่ง
กด ready
จริงจัง
เออจริงๆมันไม่มีคนเข้ามาเชื่อพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพี่ทำไมพี่เตี้ยจังอะ
เออตัวเล็กกระทัดรัดกด ready กดสักที เปลืองเวลา
หนูว่ารอรอคนอื่นก่อนดีไหม
มันไม่มีคนเล่นเร็ว
สองแมนเนาะ รีบไปไหนล่ะนี่
ๆกด start
กดแล้วไป
start โอเคกด start start โอเค start เรียบร้อยสามสองหนึ่งฟู เออพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าด่านนี้ด่านอะไรพี่พี่ก็พี่ก็เล่นครั้งครั้งแรกอะ
นี้นะเล่นเสร็จแล้วบอกด้วย
ก็แย่แล้วไปเข้าแล้วตามมา เนี่ยข้าวไฟฉายหยิบไฟฉายดิ
จ้า
เออ
พอ
เป็นไหม
มีความสมจริงเยอะ เปิดไฟฉายไงอะ
เออ ข้าวพี่ขอโทษเอาข้าวนี้ไปแทนได้ไหม
อะไร
ข้าวเอานี้ไปแล้วข้าวนำพี่จะเอาไฟฉายนั่นเอง
ง่วง
เออไฟฉายนั้นเป็นจะดูรอยมือผี
ดูให้
โอเคข้าวตามพี่นะ
ไม่คิดว่าหนูกล้าไม่ไม่ไม่หนูพูดไปงั้นแหละไม่กล้าหรอกไป ไปแล้วไปแล้วอ๋อ
ไปนะข้าวหยิบเอาข้างบนเอาของข้างบนด้วยข้าวหยิบของข้างบนให้ด้วย
ไม่พี่หนูจะเอาไฟฉายอันนั้นหนูไม่เอาไฟฉายนี้หนูไม่อยากดำหน้า เอามา
อะไร พี่ก็
เอาอันนั้นมา
พี่ก็นำหน้า พี่คนนำหน้าเนี่ยพี่ถือไฟฉายอยู่
ไม่ ไม่พี่พี่เอาไฟฉายนั้นให้หนูหน่อยหนูขอนะหนูขอสีขาว
สีขาวก็พี่ใช้นี่ไง
สีม่วงไปหนูไม่เอาสีขาว
ไม่สีขาวนำสีม่วงตามฮัลโหล
ไม่เอา
เอ้า
เอาไปเถอะ
สีขาวตามนะสีขาวนำนะบอกก่อนนะ
อ๋อแล้วสีม่วงตามไปมันจะไม่อันนี้เหรอ
สีม่วงตามมาถูกแล้วสีขาวต้องนำเพราะสีม่วงมองไม่เห็น
ไปไป
โอ้โหยังยังขนาดยังไม่ออกไปผีก็เล่นละ เอ่อช่างมัน
ตกใจหมด
ไป
พี่พี่ทำหนูขนลุกรู้ไหม
มาแล้วเสียเวลาเป็นเห็นเวลาข้างหลังไหมเข้านั่นคือเวลาที่ผียังไม่ออกล่านั่นแหละรีบเร็ว
พอละ
เอ้ยกระดูกกระดูกกระดูกข้ามีกล้องไหมข้าวกล้องมาปะ เออถ่ายนี่มันกล้องวิดีโอฮัลโหล
เอาเหรอ
เดี๋ยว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 พี่เล่นเดี๋ยวพี่ไปเอากล้องแป๊บ เอาวางสมุดไปตรงนี้ก่อน โอเคไปตามมา
วิดีโอถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
โอเคได้ละ
ถ่ายรูป โอ้ย ถ่ายไปให้ใครน่ะ
ไม่ใช่ห้องนี้ไป
ถ่ายให้ใครพี่มันมืดมากเลยนะพี่
เปิดไฟดิ ฮัลโหลอย่างเงียบ พี่กลัว พี่กลัว อ้าวว่ายังไม่เข้าไม่ได้ ไม่ใช่ห้องนี้ ข้าวอยู่ไหน
อีกหนึ่งนาทีสามห้าสิบสอง
เฮ้ยฮัลโหลคุณริวไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณริวฮัลโหล
ห้าสิบเอ็ด
เชี่ยมีห้องใต้ดินด้วย
พี่มันเหลือแค่ไม่กี่ทีนะเว้ยผีก็จะออกล่าแล้วหนูไม่อยากไปแล้วพี่อยู่ไหนแล้วหนูไม่กล้าออกจาก
พี่อยู่ข้างในบ้านเนี่ย
พี่พี่ออกมาหาหนูก่อน
ไม่มันเสียเวลา
งั้นพี่ไปเลยหนูรออยู่นี่ บอกบอกห้องไหนห้องไหน
อ่ะพี่อยู่ห้องใต้ดิน
พี่มัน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 แย่มากเลยนะพี่ ห้องใต้ดินนะมันอยู่
ห้องใต้ดินไม่มีคนแปลว่าชั้นสอง ใช่แน่นอนชั้นสอง
พี่พี่
มันเล่นข้าวมันเล่นกูแล้วข้าว
พี่ พี่พี่พี่มันเล่นหนูแล้วพี่
มาเล่นพี่ก็เหมือนกัน
พี่มันมีเสียงซุบซิบใครด้วยไม่รู้อ่ะพี่
พี่ก็โดน
ประตูกลับบ้านแล้วด้วยพี่
ไม่เอาอย่ารีบดิ ให้ชั้นสองก็ไม่มีนะไม่อยู่ห้องไหนวะ เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ ข้าวเข้ามา ข้าวกูโดนข้าวพี่โดนแล้ว
หนูไม่โดนนี่
ข้าวเข้ามาเข้ามาช่วยพี่หน่อยเออ
พี่หนูกลัวเว้ย
เล่นด้วยกันเนี่ย พี่คิดว่าพี่ไม่กลัวเหรอ
พี่ต้องออกมาหาหนูไม่ไม่หนูเออหนูรู้ว่าพี่กลัวแต่ว่าพี่ต้องอันนี้ไงพี่ต้องออกมาหา
อ้าว อ้าวอ้าว
<laughs>
ข้าว
พี่พี่ในรถในรถก็โดน
เกมนี้มันต้องเล่นด้วยกันข้าวฮัลโหล
พี่แต่แต่มันเสียงซุบซิบหนูก็ขนลุกไปหมดแล้วนะพี่
คิดว่าพี่ไม่ขนลุกเหรอพี่ก็เล่นพี่ก็เล่นเดียวข้าวเนี่ยพี่เป็นคนนำด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่จะพูดคำหยาบว่าพูดเถอะหนูไม่ได้อันนี้ซะหน่อย
เข้ามาไอ้เหี้ย
<laughs> พี่เสียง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 
เข้ามาดิ เชี่ยแม่ง ไปนำ
เอาอะไรมาน่ะเอากล่องพี่ศูนย์แล้วศูนย์แล้วพี่ศูนย์แล้วมันศูนย์แล้วอ่ะ
นำ นำ
ศูนย์อ่ะ
นำ
ไม่ พี่มันจะซุบซิบหนูเปล่าพี่ แป๊บนึงแป๊บนึง
นำ แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันหัวรออยู่เนี่ยมันยอเย้ยเราข้าวข้าวยอเหรอมันยอเย้ยเรานะข้าว
ไม่เป็นไรปกติก็โดนเพื่อนเยอะๆอยู่แล้วไม่เป็นไร
เรามาแล้วเรา อ้า เหมือนเหมือนเหมือนพี่เล่นคนเดียวอ่ะ
แป๊บนึง นี่นี่เอาเพลงนี้นี่หายง่วงแน่นอน
แล้วเหมือนพี่เล่นคนเดียวเนี่ย
ฟังแล้วตื่น
ปิด อรรถรสหายข้าวไม่เอา
ปะ
เออ
หายคนหาย
โอเค
หาย
ไปนำ
พี่ น้ำไปดิ
เอาไฟเอาไฟมาเอาไฟมาเถอะ เหมือนพี่เหมือนพี่เล่นอยู่คนเดียวอะตอนเนี้ย
ไฟสี
เออมา เหมือนพี่เล่นคนเดียวออกมาเร็ว เอ้าเฮ้ยเหี้ย เออ เออไม่ใช่ห้องนี้ โอเคไม่ใช่ห้องนี้ไปต่อ
พี่ ไปไหนเอากระดูกมาวางทิ้งไว้เนี่ย
ไม่ใช่ห้องนี้ไปต่อ ข้าวเหรอ มานี่ฮัลโหล
ไปอยู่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 
ห้องนี้ไม่ใช่ปะต่อ
พี่ได้ยินเสียงเพลงไหม
ได้ยินนี่ไง วี ยู เปิด
แต่เธอเจแกเราไม่ยอมแต่ใครคิดจะยังแค่
ปิด ปิด ปิด
ไม่
ปิดข้าวปิดปิดพี่ขอจริงๆพี่ขอ พี่พูดจริงๆไม่ปิดพี่ออกกันเนี่ย พี่ปิดพี่ออกออกดิสไปนอนนั่นนะบอกกันนะ
อ่าปิดแล้ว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 ไปละ เดี๋ยวหนูจะฟังคนเดียว พี่อย่าหนีหนูสิพี่
ก็ข้าวพี่
พี่ให้หนูปิดแต่พี่หนีหนูมันแย่มากเลยนะพี่
ก็พี่ไม่ก็ข้าวไปไฟฉายข้าวไม่นำพี่พี่ก็ต้องมานั่งเดินเองนี่แหละ
เอาก็พี่บอกพี่จะเปลี่ยนไฟฉายแล้วให้พี่นำอะไรของพี่อะ
ก็ใช่ไงพี่จะได้หาไงพี่ได้หารอยมือข้าวไม่ข้าวไม่เข้ามายอมเข้ามาดีๆอ่ะ ไอ้ห้องนี้มันห้องไหนวะ
เดี๋ยวก็ได้ บ้านมีแค่นี้อย่าเอาอะไรมากพี่ พาไปทั่วเลย
มันไม่มีรอยมือ มันไม่มีรอยมืออะ
ไปดูอะ
โอ้ยถอย เอ่อ ไม่มีรอยมือเลย
ว่าแบบนี้แหม
เอาจริงไม่มีรอยมือเลยอะ ผีห้องไหนวะ ไม่เชื่อแม่งบอกยากเลยอะ
ห้องแต่มันมีกระดูกอยู่กระดูกหมาที่ไหนมาแทะไม่รู้เนี่ย
ถอยเลย เออขอเดาว่าเป็น อันนี้ ไม่ใช่สลิดบ็อก
พี่อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย เนี่ย
เออจะเป็นแบบอะไรนะที่บอกว่าผีออกล่าตอนไหน Photo camera ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง
อันนั้นคืออะไร
แป๊บนึงโยนทิ้งแป๊บ
ศูนย์ละศูนย์หมดเลย
ดีแล้ว เอ่อไฟล์ เสร็จแล้ว อืม เอาเป็นว่าพี่เอาสมุดวางแล้วกัน วิดีโอวิดีโออยู่ไหนอะ
อะไร
กล้องวิดีโอ โอเควางวาง โอเค thank you เออของเต็ม ฮัลโหล
ว่า
เจ้านึกว่าอย่างเงียบดีแต่ ทิ้งโยนนี้ทิ้ง โอเคได้วิดีโอใช้กับวิดีโอก่อนแล้วกัน
เอานี่ไหมเอากล้องไหม
ไม่ต้องตามมาหน่อยตามมาหน่อย
เอาเอาไปถ่ายกระดูกหมาเนี่ยทิ้งกล้องไว้นี่เด้อ
ไม่ไม่ โอเค ตามมาตามมา
เดี๋ยวแดนอย่าไปรีบจะรีบไปไหนแล้วนี่ คนเขาไม่พร้อมเลย ไป
พี่ขอเดา
ว่า
ห้องนี้ พี่เดาว่าห้องนี้
ไปเถอะ
เอาผิดทาง
เข้ามา
โอเคตั้งกล้อง พี่จะตั้งกล้อง
สูงจังเลยเนี่ยให้เกียรติเขาน้อย ขึ้นไปไม่เกรงอกเกรงใจอะไรเลย
พี่จะตั้งกล้อง เออ เออ อยากจะบอกว่าไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
เป็นอะไรที่ดีมากพี่ไม่เจออะไรเลย เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
กูรำคาญมึงดับสักที อืม เอ๊ะเสียงอะไรวะ ดูที่ เอ๊ะ ไอ้เชี่ยตกใจ
ตกใจหนูเหรอ
ไม่ ตกใจเครื่องข้าวปิดไฟหน่อย ปิดปิดปิดไฟปิดไฟ พี่จะหารอยนิ้วมือ
ไม่ยอมแล้วก็จะแย่งกันแล้วเราจะก็ไม่ยอมต่อให้ใครว่าอยู่อยู่อยู่อย่างนี้ก็เสียเฮ้ยบนโต๊ะเปล่าบนโต๊ะเปล่ามาดู
ไม่มีอะไรเลยขอโทษนะมันจะมืดหน่อย ไม่มีอะไรเลย
เห็นชื่อหรอกขาวอักษรชื่อนี่
เปิดไฟแป๊บไม่เจออะไรเลย
จะได้กระโดดไม่ได้ ในน้ำเปล่าในน้ำเปล่ามาดูเร็วในน้ำเปล่า
ห้องนี้อะ ไม่น่ามีในน้ำนะ
พี่อยู่ไหนน่ะ
พี่อยู่นี่ไง
สวัสดี
อุ้ย ข้าปิดประตูเหรอ
ไม่ได้ปิด นั่นไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเจอแล้วเจอแล้ว
ข้าว ข้าว ข้าว
พี่พี่หนูออกแล้วนะพี่
บ๊ายบาย
หนูออกจากบ้านนะพี่ พี่ หนูออกจากบ้านแล้วนะพี่
พี่โดนแล้วข้าวบ๊ายบาย
มัน
พี่ตายพี่ตุย
เอา
พี่ตุยแล้วข้าวพี่ตุย
พี่
ใช่พี่ตุยพี่ตายแล้ว
เหรอ อ๋อแต่เปอร์เซ็นต์พี่ยังไม่หมดเลยเด้
เออ พี่ตายแล้ว
เนี่ยเปอร์เซ็นต์พี่ยังสามสิบเจ็ดอยู่เลย
พี่ตายแล้ว
สามสี่ละ แล้วหนูล่ะ
สู้ๆข้าว พี่ขอเดาว่า
บอกอะไรให้นะ
Spirit Box แล้วก็ Ghost Writing แล้วก็ นี่ ใช่แน่นอน Ghost Orb
อะไร
พี่มั่นใจ พี่มั่นใจว่าไม่ใช่
อะไร
พี่มั่นใจว่าเป็น freezing พี่ไม่ได้เอาที่เครื่องเครื่องนั้นมาพี่ว่ามั่นใจต้อง freezing แน่นอน เพราะงั้นพี่มั่นใจว่าเป็น demon อืม มั่นใจก็ปะปิดประตูกลับบ้านปะกินข้าวต้มกัน
กินข้าวต้มโอเคกินข้าวต้ม
Demon กด demon แล้วเนาะ
กดตรงไหนอะ
เออกดตัว J อะ
J J ไหนพี่
เอ้าก็ก็ก็ J อะ
J ไหนวะ
นี่เล่นคอมไงไม่รู้ว่าปุ่มตัว
ไม่คิว
J ตรงไหนวะ
J ไหนวะ เอาเจอละ แล้วไงต่อ
แล้วก็เลื่อนเลื่อนไปจนกว่าจะเจอหน้าที่มันให้เลือกผีอะ
เจอละเจอละ
อ่ากดไป Spirit Box กด Ghost Writing แล้วก็ Freezing
สปิริตอันแรกใช่ไหม
อือฮึ
อันที่สองอ่ะ
Ghost Writing
Ghost Writing อันที่สาม
Freezing
เออได้
Demon พี่มั่นใจ เพราะงั้นข้าวกดสวิตช์นี้แล้วกลับบ้านกันเถอะไปกลับข้าวกลับบ้านไปกินข้าวนอนไป
กด no ghost หรือว่ากด speed อะไรเนี่ย
Demon
ไม่มี
เอ้าทำไมข้าวไม่มี
สองอย่าง
มีอะไรมั่ง
มีไออะไรนะ spirit กับ no no ghost
เดี๋ยวนะข้าวกด Ghost Writing หรือ Ghost Orb
Off
Writing พี่บอก Ghost Writing ไม่ใช่ Ghost Orb
กดอะไรนะ
Writing Writing กดยัง
เออ W
ใช่ W นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
R I รอบแรกหนูก็กดแล้ว
ข้าไปกดอันข้าวเนี่ย Freezing กดกด freezing ก็
F F I N G E R R I N G S
เออนั่นแหละแล้วก็ Spirit Box นะ
Spirit Box
กด freezing ไม่ใช่ไม่ใช่ fingerprint นะ
Fingerprint เอ้าเหรอ Freezing อยู่ไหนอะ
อันยาวๆอ่ะ
อ๋อเจอละ
โอเคเลมอนพี่มั่นใจ
โอเคเจอละเลมอนเจอเลมอนละ
งั้นข้าลองกดสับสวิตช์เชื่อพี่แล้วเรากลับบ้านไปกินข้าวต้มมาเถอะเอาศพพี่บูโรนาด้วย
กดเจเหมือนกัน
ใช่แล้วก็เอาแล้วก็ศพพี่ไปบูรณะด้วยกดปิดประตูกลับบ้านไป
ปิดไม่
กด E ค้างอ่ะ
กดแล้วปิดแล้ว
ข้าเดินมาใกล้ๆสวิตช์ดิ อ๋อปุ่มนี้เปล่า ข้าว ปุ่มนี้เปล่า
ฮะ
ปุ่มทางนี้เปล่า ไปไปไหนไปไหนอยู่นี่อยู่นี่
ทางไหน
พี่ก็เห็นว่ามันมีคำว่า E exit แปลว่าออกตัวอย่างใหญ่ไหมกูไม่เห็นวะตรงเนี้ย อีกฝั่งข้าวอีกฝั่งอีกฝั่งอีกฝั่ง นั่นแหละ บ้านกลับบ้าน
โง่ไปกดอีกฝั่งหนึ่งโอ้โห
คำตอบแรกก็คือ
โอเค
The Girl จะจิน แย่จังไม่ได้ของ ว่า แต่ว่ารอบนี้เราไปเสียเปล่า
พี่ เลมอนคือชื่อผีเหรอ
เลมอนชนิดเป็นชนิดผี
ชนิดชนิดไงมะนาวเหรอ
เลมอนที่เป็นปีศาจทำไมเลมอน ตึงตึงโป๊ะโอเคจบ
คืออะไร
นอน จบนอนเล่นรอบเดียวพอไปนอนแย่นอน
ไม่ พี่หนูไม่ ไม่ไม่นอน
หง่า